สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวมันทนไม่ไหวแล้ว Casemiro Casemiro มิดฟิลด์ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงเผยถึงการหันมาสวมบทเซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็น และโชว์ฟอร์มได้แย่จนได้โดนจวกยับ แล้วเจ้าตัวระบุว่าพร้อมทำหน้าที่ตามที่เอริกเทนฮากกุนซือดัตช์มอบหมาย Casemiro อดีตดาวเตะทีมเรอัลมาดริดต้องเปลี่ยนมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟในหลายเกม หลังเนื่องจากผีแดงประสบกับปัญหามีนักเตะล้มเจ็บมากมาย และจากการก่อความผิดพลาดแทบทุกเกมทำให้พ่อค้าแข้งแซมบ้าถูกโจมตีอย่างหนัก ต่อการโยกตำแหน่งให้มารับผิดชอบเกมรับ Casemiro เปิดใจผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรเมื่อวันพฤหัสเมื่อ สิบแปด พฤษภาคมว่าเขายินดีทำหน้าที่ดังกล่าว แม้ไม่ใช่ตำแหน่งถนัด ผมเคยเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่เรอัลมาดริดมาก่อน น่าจะ สองสาม หน แต่ทุกคนรู้ว่าผมเป็นกองกลาง มันไม่ใช่บทบาทของผมที่ผมอยากทำ แต่คุณรู้ว่าผมอยากทำอย่างดีที่สุด Casemiro เอ่ย ทันทีที่ผู้จัดการทีมถามว่านายสามารถเล่นในตำแหน่งนี้ได้ไหม แน่นอนว่าผมจะทำ ผมทำเพื่อช่วยทีม ผู้จัดการทีม สโมสร และแฟนบอล มันเป็นสิ่งที่คุณทำเพราะอย่างที่ผมบอก ผมดีใจที่ได้ช่วย หากผมสามารถทำได้ ผมรู้ว่าเป็นสิ่งที่คุณใช้คำว่าปรับตัว และเป็นสิ่งที่ผมพยายามทำเพื่อช่วยทีม แต่ใช่ ผมเป็นกองกลางมาตลอดอาชีพของผม และแน่นอนมันเป็นตำแหน่งที่ผมอยากเล่นมากกว่า แน่นอนว่าผมอยากเล่นข้างหน้าในตำแหน่งกองกลาง แต่อย่างที่ผมบอก ผมพร้อมช่วยทีม ทุกคนรู้ว่าผมไม่ใช่เซนเตอร์ฮาล์ฟผมเป็นกองกลาง เป็นตำแหน่งของผมมาตลอดชีวิต แต่ปรัชญาของผมคือ เมื่อคุณอยู่ในทีม คุณต้องทำสิ่งต่างๆ เพื่อช่วยทีมและเพื่อนร่วมทีม มันคือกุญแจสำคัญ มีผู้นำที่แตกต่างกัน คุณรู้ว่ามีผู้นำที่สามารถแสดงให้เห็นเพื่อเป็นแบบอย่างได้ ผมเดาว่าบางทีผมกำลังทำสิ่งนี้ หลังจากผู้จัดการทีมขอให้ผมสวมบทเป็นกองหลัง ผมตอบรับด้วยความเต็มใจ คุณรู้ว่ามันอาจจะมีความผิดพลาด ผมไม่ใช่เซนเตอร์ฮาล์ฟแต่ผมยังทำอย่างดีที่สุดเพื่อเพื่อนร่วมทีม ผมรู้ว่าพวกเขาพยายามอย่างหนักเช่นกัน เพื่อช่วยผมในสนามภายใต้บทบาทใหม่ เอาละครับ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ติดตามช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ